สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกท่านอยู่กับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีครับ ซึ่งมีกับผมพี่ต้นตาลและน้องขนมหวานทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ และตลอดระยะเวลา 30 นาทีนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเรามีอะไรมาฝากทุกท่านกันบ้าง โปรดติดตามและรับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
เมื่อครั้งที่แล้วน้องขนมหวาน พี่ต้นตาลและคุณเป็นธรรม ได้มาแนะนำเกี่ยวกับศาลปกครอง อำนาจศาลปกครอง เขตอำนาจศาลปกครอง เขตอำนาจศาลปกครองเพชรบุรี และการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีปกครองในเบื้องต้นกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคุณผู้ฟังจำนวนมาก โทรเข้ามาสอบถามว่าเรื่องอะไรเป็นคดีปกครองที่สามารถฟ้องเข้ามาที่ศาลปกครองได้บ้าง พี่ต้นตาลช่วยอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นได้ไหมคะ
ได้สิครับ คดีปกครองก็คือ คดีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน หรือข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองครับ
พี่ต้นตาลคะ ลักษณะคดีมีกี่ประเภทคะ
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันครับ
โอ้โห พี่ต้นตาลช่วยเล่าให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้สิครับ อย่างแรกประเภทที่หนึ่งเลยนะครับ คดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ออกกฎคำสั่ง หรือกระทำการอื่นใด โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
พี่ต้นตาลคะ ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ อย่างเช่น กฎกระทรวงกำหนดเวลาเปิดหรือปิดสถานบริการ ระเบียบมหาวิทยาลัยที่กำหนดให้นักศึกษาต้องทำวิทยานิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษ หรือกรณีที่ท่านผู้ฟังเห็นว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นปฏิเสธการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และกรณีที่ผู้บังคับบัญชามีคำสั่งลงโทษทางวินัยโดยไม่เป็นธรรมครับ อย่างเช่นคำสั่งไล่ออกจากราชการ ปลดออกจากราชการคำสั่งไม่อนุญาตให้ก่อสร้างอาคาร ผู้นั้นจะต้องใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง ก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ เว้นแต่เสียว่าคำสั่งที่ออกโดยคณะกรรมการเนี่ยหรือคำสั่งที่ออกโดยรัฐมนตรี หรือคำสั่งที่กฎหมายในเรื่องนั้นกำหนดให้เป็นที่สุดแล้วคำสั่งทั้ง3กรณีเนี้ยไม่ต้องอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ต้นตาลมากนะคะ แล้วคดีปกครองประเภทที่สองมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ต้นตาล
ประเภทคดีที่ 2 ก็คือ คดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรครับ เช่น กรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นละเลยต่อหน้าที่ไม่ตรวจตราและออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารรื้อถอน อาคารที่ก่อสร้างหรือต่อเติมโดยไม่ได้รับใบอนุญาต หรือกรณีที่เจ้าพนักงานที่ดินดำเนินการออกโฉนดที่ดินล่าช้าเกินสมควร หรือกรณีที่เอกชนได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน แต่พนักงานสอบสวนบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับแจ้งความ หรือพนักงานสอบสวนรับแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้ว แต่ละเลยไม่ดำเนินการสอบสวนจนเวลาล่วงเลยไปหลายปีอย่างนี้เป็นต้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะพี่ต้นตาล แล้วคดีปกครองประเภทที่3ล่ะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ต้นตาล
คดีปกครองประเภทที่ 3 นะครับ ก็คือ คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือจากกฎคำสั่ง หรือจากการละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรครับ
โห แล้วอย่างนี้พี่ต้นตาลมีตัวอย่างเล่าให้น้องขนมหวานฟังบ้างไหมคะ
ก็อย่างเช่น การที่เจ้าพนักงานที่ดินออกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดิน โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย และผู้ฟ้องคดีเนี่ยประสงค์จะเรียกค่าเสียหายดังกล่าว หรือการฟ้องเรียกค่าทดแทน จากการเวนคืนที่ดินที่จำเป็นต้องนำไปใช้ในกิจการสาธารณูปโภค การป้องกันประเทศ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น หรือการรอนสิทธิจากการวางท่อประปา หรือตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูง หรือการที่พนักงานสอบสวนไม่ได้ดำเนินคดีกับบุคคลที่ลักทรัพย์ของผู้แจ้งความร้องทุกข์ทำให้ผู้นั้นได้รับความเสียหายอย่างนี้เป็นต้นครับ
พี่ต้นตาลคะ คดีปกครองประเภทที่4นี้ ใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองใช่ไหมคะ
ใช่เลยละครับน้องขนมหวานเก่งมากเลยนะครับนี่แสดงว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมาเหมือนกันนะครับเนี่ยและอีกเดี๋ยวเนี่ยพี่ต้นตาลรับรองว่าน้องขนมหวานเนี่ยก็จะเข้าใจคดีประเภททุกประเภทเลยครับซึ่งคดีปกครองประเภทนี้จะเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาจ้างเอกชนก่อสร้างถนนสะพานอาคารเรียนหรือข้อพิพาทเกี่ยวกับการเรียกเก็บค่าสัมปทานตามสัญญาสัมปทานทำไม้ป่าชายเลนหรือสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองทำกับข้าราชการที่ได้รับอนุญาตให้ลาศึกษาต่อแบบนี้เป็นต้นครับ
พี่ต้นตาลคะ แล้วคดีปกครองประเภทที่5มีลักษณะเป็นเช่นไรบ้างคะ แล้วนี่ก็เป็นประเภทสุดท้ายแล้วด้วย เดี๋ยวพี่ต้นตาลช่วยอธิบายให้น้องฟังหน่อยค่ะ
เป็นคดีที่กฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับให้บุคคลกระทำการหรือละเว้นการกระทำครับ
พี่ต้นตาลพอจะมีตัวอย่างเล่าให้ฟังได้ไหมคะ น้องขนมหวานจะได้นึกภาพตามค่ะ
ได้เลยครับน้องขนมหวานก็อย่างเช่นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อมีคำสั่งให้เอกชนรื้อถอนสะพานหรือบ้านที่ปลูกรุกล้ำแม่น้ำกรณีเจ้าพนักงานท้องถิ่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อมีคำสั่งให้จับกุมและกักขังบุคคลซึ่งไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารอย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วคดีประเภทสุดท้ายนี้เป็นเกี่ยวกับคดีอะไรคะพี่ต้นตาล
เป็นคดีที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองอย่างเช่นกรณีที่ฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งชี้ขาดหรือบังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับคดีปกครองแต่ละประเภท เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะพี่ต้นตาลว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็ยังต้องสงสัยแน่ๆเลยนะครับ ว่าแล้วอย่างเนี้ยเวลาตัวเรามีคดีหรือข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะฟ้องต่อศาลเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าคดีของเราเนี่ยเป็นคดีประเภทไหน แตกต่างกันอย่างไรระหว่างคดีแพ่ง คดีอาญาและคดีปกครอง ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้พี่ต้นตาลเตรียมนำความรู้ในส่วนนี้มาฝากทุกท่านกันแล้วนะครับ พร้อมจะรับฟังไปพร้อมๆกันหรือยังครับ ไปกันเลยครับ
ครบเครื่องเรื่องคดีปกครองตอนคดีปกครองกับคดีแพ่งและอาญาแตกต่างกันอย่างไร คดีปกครองเป็นคดีที่มีลักษณะแตกต่างจากคดีแพ่งและคดีอาญาเพราะเป็นคดีระหว่างรัฐกับเอกชนที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายรัฐ โดยเอกชนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการต่อสู้คดีเพราะเอกสารหลักฐานต่างๆจะอยู่กับฝ่ายรัฐ คดีประเภทนี้กฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองและใช้วิธีพิจารณาระบบไต่สวนซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญของศาลในการแสวงหาข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนก่อนตัดสิน ในขณะที่คดีแพ่งและคดีอาญาจะอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมซึ่งใช้วิธีพิจารณาคดีด้วยระบบกล่าวหาที่คู่ความต้องเป็นฝ่ายกล่าวอ้างและหยิบยกพยานหลักฐานมาหักล้างต่อสู้กันเอง ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครองคอลเซ็นเตอร์ 1355
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับข้อแตกต่างระหว่างคดีปกครอง คดีอาญา และคดีแพ่งนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังมีความรู้อีกเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ที่พี่ต้นตาลนำมาฝากทุกท่านกัน อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวไปสักหน่อย แต่พี่ต้นตาลคิดว่าควรจะปูพื้นฐานให้กับทุกท่าน เพื่อความเข้าใจคดีปกครองมากยิ่งขึ้นครับ
ครบเครื่องเรื่องคดีปกครองตอนกฎคืออะไร กฎหมายถึงพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับ หรือบทบัญญัติที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไป โดยไม่ได้มุ่งให้ใช้บังคับแก่กรณีใด หรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะ เช่น พระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการกำหนดเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเป็นต้น คดีที่เกี่ยวกับการออกกฎของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง และต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้น ที่มูลคดีเกิดหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครองคอลเซ็นเตอร์ 1355
ขอบคุณพี่ต้นตาลมากๆเลยค่ะ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจคดีแต่ละประเภทมากยิ่งขึ้น พี่ต้นตาลช่วยยกตัวอย่างคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐออกกฎคำสั่ง หรือกระทำการอย่างอื่น โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ท่านคุณผู้ฟังสักหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า คดีนี้เป็นคดีของนายณเดชน์ซึ่งรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานโยธา7สังกัดกรุงเทพมหานคร ได้รับคำสั่งให้ออกจากราชการ โดยถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง เนื่องจากการรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชา กรณีที่รายงานว่านายมาริโอเนี่ยเจ้าของอาคาร ซึ่งต้องรื้อถอนอาคารตามคำพิพากษาศาลฎีกา ได้ยื่นแบบขอแก้ไขอาคารดังกล่าวให้ถูกต้อง ทั้งที่ความจริง ปรากฏว่านายมาริโอไม่ได้มีการยื่นแบบขอแก้ไขอาคารแต่อย่างใดเลยครับ
เมื่อได้รับคำสั่งไล่ออกจากราชการเช่นนี้แล้ว นายณเดชน์จะต้องทำยังไงบ้างคะ
เมื่อได้รับคำสั่งแล้วนะครับ นายณเดชน์ได้ทำหนังสือร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร แต่ในเวลาต่อมานายณเดชน์มีหนังสือขอถอนคำร้องทุกข์ดังกล่าวและนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ซึ่งศาลปกครองมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา เนื่องจากนายณเดชน์ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดียังไม่ได้ดำเนินการแก้ไข ความเดือดร้อนเสียหายตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด นายณเดชน์จึงทำหนังสือถึงคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครอีกครั้ง เพื่อร้องขอให้คณะกรรมการรับเรื่องร้องทุกข์ แต่คณะกรรมการเห็นว่านายณเดชน์ร้องทุกข์เกินกำหนด และขอถอนเรื่องร้องทุกข์ที่ผ่านมา มีผลทำให้การพิจารณาร้องทุกข์ดังกล่าว มีอันต้องระงับไปตามกฎหมาย จึงมีมติไม่รับเรื่องร้องทุกข์ของนายณเดชน์ไว้พิจารณา เมื่อนายณเดชน์หันซ้ายหันขวาไม่รู้จะไปพึ่งใคร จึงเดินทางมายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอความเป็นธรรมครับ
แล้วศาลท่านวินิจฉัยเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
เรื่องนี้ศาลปกครองพิจารณาแล้วเห็นว่า หลังจากที่ศาลปกครองมีคำสั่งไม่รับฟ้อง เนื่องจากเห็นว่านายณเดชน์ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดียังไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด นายณเดชน์จึงได้ทำหนังสือถึงหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร ร้องขอความเป็นธรรมให้พิจารณาเพื่อร้องทุกข์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร ได้มีหนังสือแจ้งกลับมายังผู้ฟ้องคดีให้ส่งสำเนาคำสั่งศาลให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการ กรุงเทพมหานครและผู้ฟ้องคดีก็ได้ปฏิบัติตามแล้วนั้น การที่คณะกรรมการปล่อยให้เวลาล่วงพ้นไปกว่า 5 เดือน จึงมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาว่าการขอถอนเรื่องร้องทุกข์ของผู้ฟ้องคดีมีผลทำให้การพิจารณาคดีร้องทุกข์มีอันต้องระงับไปตามกฎหมาย เหตุผลดังกล่าวไม่อาจรับฟังได้ และไม่เป็นธรรมต่อผู้ฟ้องคดี เนื่องจากการขอถอนเรื่องร้องทุกข์มีสาเหตุมาจากการไม่ได้รับความสะดวกและความล่าช้าในการขอข้อมูลข่าวสารเพื่อนำมาใช้ จัดทำคำร้องทุกข์ ดังนั้น การจะห้ามไม่ให้ผู้ฟ้องคดีใช้สิทธิฟ้องคดีต่อศาลด้วยเหตุที่ไม่ได้ยื่นร้องทุกข์คำสั่งก่อนฟ้องคดีอีกย่อมจะไม่เป็นธรรม จึงถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีดำเนินการร้องทุกข์เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว แต่ทางผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้มีการสั่งการใดๆภายในเวลาอันสมควรหรือในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด สำหรับเรื่องการรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชาจนเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีนั้นได้รับคำสั่งให้ออกจากราชการศาลปกครองพิจารณาเห็นว่านายนครซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบและเป็นผู้รายงานผลการดำเนินการประจำเดือนเกี่ยวกับอาคารตามคำพิพากษาได้รายงานเท็จต่อหัวหน้าของตนเองนายมาริโอเจ้าของอาคารพิพาทขอยื่นแบบแก้ไขอาคารทั้งที่ไม่ได้มีการขอยื่นแบบแต่อย่างใด ในขณะที่ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นหัวหน้าเหนือขึ้นไปจากหัวหน้าของนายนครได้รับรายงานแล้วไม่ได้อ่านรายงานอย่างถี่ถ้วนเนื่องจากเห็นว่ารายงานดังกล่าวผ่านการกลั่นกรองมาแล้วชั้นหนึ่ง แต่เมื่อผู้ฟ้องคดีทราบความจริงก็ได้สั่งให้ลูกน้องตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งจนกระทั่งได้ข้อมูลที่เป็นจริงรายงานต่อผู้บังคับบัญชา ทำให้ทราบว่าเอกสารขออนุมัติยุติคดีอาคารของนายนครเป็นเอกสารปลอม จากข้อเท็จจริงดังกล่าวมีน้ำหนักรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารและรายงานเท็จของผู้ฟ้องคดีไม่ได้เป็นคุณแก่นายมาริโอถึงขนาดทำให้ไม่ต้องรื้อถอนอาคารตามคำพิพากษาแต่อย่างใด ซึ่งเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ทั้งพฤติกรรมแห่งการกระทำผิดไม่เข้าลักษณะมีมลทินหรือมัวหมองในกรณีที่ถูกสอบสวน และหากให้รับข้าราชการต่อไปจะเป็นการเสียหายแก่ราชการ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงเป็นการใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบศาลปกครองจึงมีพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและให้ดำเนินการเพื่อให้ผู้ฟ้องคดีกลับเข้ารับราชการตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการภายใน 30 วันนับจากวันที่คดีถึงที่สุดตลอดจนคืนสิทธิต่างๆที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องได้รับตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องภายใน 30 วันนับจากวันที่ผู้ฟ้องคดีได้กลับเข้ารับราชการ เพื่อนๆทุกท่านสามารถเทียบเคียงคำพิพากษาศาลปกครองสุดได้ที่ อ.63/2551 นะครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างคดีข้อพิพาทนะครับ ที่เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานของทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐออกกฎคำสั่ง หรือกระทำการอื่นใดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ และนอกจากนี้พี่ต้นตาลยังมีละครเกี่ยวกับคดีปกครองจากคุณเป็นธรรมมาฝากทุกๆท่านด้วยครับ เชิญทุกท่านไปรับฟังกันได้เลยครับ
คดีปกครองใกล้ตัว ตอนองุ่นขม
ตกลงว่าอบตของเราน่ะ จะทำโครงการกำจัดวัชพืชก็แล้วกันนะตำบลของเราจะได้สะอาด เรียบร้อย สวยงาม
ใช่ใช่เห็นด้วย
ดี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 เห็นด้วยเห็นด้วยเลยเออตำบลของเราจะได้น่าอยู่ขึ้นเยอะเนาะ
นั่นน่ะสิ
เอ้ย แกดูสิว่าต้นองุ่นของข้าตอนนี้มันมีสภาพเป็นยังไง เขาเองก็มีสวนองุ่นเหมือนกัน น่าจะนึกออกว่าถ้าพ่นยากำจัดวัชพืชเหนือลมแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ต้นองุ่นของข้าโดนยาไปด้วย ยิ่งนานวันต้นองุ่นพวกนี้ก็ออกอาการอย่างที่แกเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป อย่าว่าแต่ตัดไปขายเลย จะกินเองก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
เฮ้ย แล้วที่แกทำเรื่องร้องอบตให้เขาชดใช้ค่าเสียหายล่ะ ไปถึงไหนแล้ว
เฮ้ยเงียบหายไปเลย ไม่รู้ไปอยู่ในตะกร้าแล้วหรือเปล่า ข้าเลยไปฟ้องศาลปกครองแล้วละ
ชม แกรู้ได้ยังไงว่า ต้องไปฟ้องศาลปกครอง แล้วเรื่องแบบนี้ฟ้องได้ด้วยเหรอ
ข้ารู้มาจากเอกสารประชาสัมพันธ์ของศาลปกครองที่เขาแจกตอนมาจัดนิทรรศการน่ะในเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายถึงจะเป็นการทำให้ตำบลของเราสะอาดเรียบร้อยก็เถอะแต่มลพิษจากการฉีดยากำจัดวัชพืชทำให้สวนองุ่นของข้าเสียหายเขาถือเป็นคดีปกครองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมข้ามีสิทธิ์ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายได้
เฮ้ยถ้าระมัดระวังและคิดให้รอบคอบเสียตั้งแต่แรกก็คงไม่ต้องมานั่งมีเรื่องมีราวกันแบบนี้หรอก เราก็ระวังกันเต็มที่แล้วจุดที่เราพ่นสารก็เว้นห่างจากสวนลุงชุ่มแกตั้งหลายเมตรถ้าลมจะพัดไปถึงบ้างมันก็เป็นเรื่องสุดวิสัยใครจะไปห้ามได้ล่ะสวนของคนอื่นเขาไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
นั่นสิ ทำเป็นฟ้องเรียกค่าเสียหายซะเยอะแค่ต้นองุ่นมันหยุดโตถ้าให้อาหารเสริมให้ปุ๋ยซะหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นและออกลูกเองนั่นแหละเราอุตส่าห์ให้ปุ๋ยฟรีๆเอาไปใส่ก็ไม่เอาแถมยังตัดกิ่งองุ่นออกอีก มันก็ออกลูกช้านะสิอยู่ดีไม่ว่าดีทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้
เราอุตส่าห์หวังดีกำจัดวัชพืชเพื่อรักษาความสะอาดถนนและคลองในตำบลให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้ๆกลายเป็นว่าหาว่าเราทำผิดซะนี่ทำคุณบูชาโทษจริงๆ โดนศาลสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายแบบนี้เขาจะมีเงินมาชดใช้ให้เราเลยเหรอ
คงไม่มีปัญหาเพราะที่ข้าฟ้องเรียกค่าเสียหายแบบนี้เน่ะเขาเรียกว่าฟ้องละเมิดจากการปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้อง เวลาฟ้องคดีต่อศาลปกครองกฎหมายท่านบังคับให้ฟ้องหน่วยงานของรัฐที่เป็นต้นสังกัดของคนทำละเมิดเท่านั้น
อ้าว ไม่ใช่ฟ้องคนที่ทำละเมิดหรอกเหรอทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เพราะถ้าเราชนะคดีหน่วยงานของรัฐมีเงินงบประมาณพร้อมอยู่แล้วจะได้จ่ายค่าเสียหายให้เราได้ทันทีเลยไง เจ้าหน้าที่ที่ศาลปกครองเขาบอกข้าว่านี่เป็นลักษณะพิเศษของคดีปกครองเลยนะ
แหมดีจริงอย่างนี้อบต.คงเข็ดไปนานที่หน้าที่หลังทำอะไรจะได้รอบคอบมากขึ้นถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะเพื่อนแต่ปีนี้องุ่นสวนแก่ออกผลงามเหลือเกินอดใจไม่ไหวขอชิมหน่อยนะ <laughs> อร่อยจริงๆ <laughs>
คดีปกครองใกล้ตัวตอน คลองเน่าเพราะใครกัน
จองเลยตรงนั้นแหละ ริมคลองเหมือนเดิมเลยนะน้องสี่ที่น้ำเย็นๆพร้อมเสิร์ฟเลยด้วยน้อง
นี่ทำไมพวกเธอชอบมากินร้านนี้กันนะ ร้านก็ดูดีนะแต่แหมบรรยากาศริมคลองนี่สิ กินไม่ไหวจะเคลียร์
อ้าวเจ๊นก พวกเราไม่ได้มาตั้งนานแล้วตกแต่งร้านใหม่เหรอคะ ดูสดใสน่านั่งดีนะ
ถ้าไม่มีกลิ่นนะ
อีกอย่างทำไมวันนี้คนน้อยกว่าทุกทีล่ะคะ
เอ้ยอย่าให้พูดเลยค่ะคุณวุ้น เจ๊น่ะเบื่อที่สุดเลย ลูกค้าเจ๊หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ก็น้ำในคลองเนี่ยสิ ส่งกลิ่นเหม็นทำลายบรรยากาศร้านเจ๊หมด เจ๊ก็เลยตกแต่งร้านใหม่เผื่อว่าจะช่วยได้บ้างนะคะ
อ้าวแล้วไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลเลยเหรอคะ คลองแถวนี้กี้ก็เห็นมันเน่ามันนานมากแล้วนะ ถ้าอาหารเจไม่อร่อย กี้ไม่มาทานหรอกค่ะ
ว่าแต่เจ๊ได้ร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่ปล่อยน้ำเสียหรือยังคะ แต่แปลกดีนะคะ เป็นถึงส่วนราชการที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำ น่าจะรู้เรื่องดีว่าถ้าปล่อยน้ำเสียมาจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ เอ้ย พวกเจ๊เคยแห่กันไปร้องเรียนแล้วค่ะ บุกไปถึงหน่วยงานเลยนะคะเนี่ยไปร้องเรียนจนสื่อมาทำข่าวกันเกือบทุกช่องแล้ว ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาดูแลเลยชาวบ้านที่ทำมาหากินแถวคลองเนี้ยก็ย้ายหนีกันหมดแล้วล่ะค่ะ
เจ๊นกครับทำไมไม่ไปฟ้องศาลปกครองล่ะครับอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะในเมื่อหน่วยงานที่เจ๊ร้องเรียนไปยังเพิกเฉยละเลยทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกันมาหลายปีปล่อยนานไปไม่ดีนะครับ
อ๋อศาลปกครองเนี่ยเหรอคะ จะฟ้องได้เหรอ แล้วจะช่วยพวกเราได้เหรอคะ
นั่นน่ะสิ
มั่วป่านเนี้
มั่วเปล่าเนี่ย
ย
ไม่มั่วครับผมน่ะเพิ่งจะได้อ่านเรื่องคดีปกครองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางเว็บไซต์ของศาลปกครองมีคดีตัวอย่างที่เกี่ยวกับรัฐทำละเมิดกับประชาชนที่ปล่อยน้ำเสียลงคลองเยอะมากไม่มีการควบคุมและก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลชาวบ้านที่เดือดร้อนก็เลยมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองผมว่าเรื่องราวคล้ายๆกับเจ๊นะครับและที่ผมมั่นใจว่าศาลปกครองเป็นที่พึ่งเจ๊ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าที่ศาลปกครองน่ะเขาใช้ระบบไต่สวนในการพิจารณาคดีก็คือศาลจะเป็นผู้แสวงหาข้อเท็จจริงเองเพื่อให้ได้ข้อมูลคดีครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการไต่สวนหรือการสั่งให้คู่กรณีแสดงพยานหลักฐานหรือบางกรณีศาลก็ออกไปเดินเผชิญสืบคดีในที่เกิดเหตุดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าหน่วยงานของรัฐจะไม่ยอมให้ข้อมูลหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีเพราะทำยังไงก็รอดสายตาของศาลปกครองไปไม่ได้
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ไอเราก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรนี่ด้วยสิ ขอบคุณมากนะคะคุณดีเลย เดี๋ยวเจ๊จะเรียกเพื่อนบ้านไปศาลปกครองตอนนี้เลยดีกว่า ปิดร้าน
เอาเจนกจ๋าใจคอจะปิดร้านเลยเหรอคะพวกหนูยังไม่ได้สั่งอาหารเลยนะคะเจ
<laughs>
โอ้ยขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำกับเจและชาวบ้านแถวนี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊ พวกเราก็จะได้ไม่ต้องกินข้าวเคล้ากลิ่นเหม็นของคลองเน่าอีกแล้ว
นั่นสิบรรยากาศร้านเจ๊นกเนี่ยน่านั่งขึ้นเยอะ
จ้าตั้งแต่ศาลท่านสั่งให้ศูนย์วิจัยบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยทิ้งลงคลองคลองนี้ก็ดูใสขึ้นเยอะกลิ่นเหม็นเน่าก็ไม่มีแล้วด้วยศาลปกครองเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างคดีต่างๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังคลื่นวิทยุแห่งนี้อยู่นะครับและนี่ก็เป็นช่วงท้ายรายการแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปพี่ต้นตาลก็มีข่าวสารจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีของเรามาฝากกันนะครับก็คือเร็วๆนี้เนี่ยศาลปกครองเพชรบุรีของเรากำลังจะมีกิจกรรมพบปะให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองให้กับประชาชนหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานราชการอื่นๆเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับศาลปกครองเพชรบุรีมากยิ่งขึ้นครับขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าศาลปกครองเพชรบุรีของพวกเราเนี่ยมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมกันถึง4จังหวัดเลยทีเดียวนั่นก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดราชบุรีจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดสมุทรสงครามครับ และศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยตั้งอยู่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีข้อซักถามเกี่ยวกับคดีปกครองต่างๆหรือท่านไม่แน่ใจว่าคดีของท่านเป็นคดีประเภทไหนก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 032-709-400 ย้ำอีกครั้งนะครับ 032-709-400 ครับและโทรสาร 032-709-444 หรือจะเป็นสายด่วนศาลปกครอง 1355 ก็ได้เช่นกันครับและหากท่านผู้ฟังต้องการจะรับชมรายการย้อนหลังหรือติดตามข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีของเราก็สามารถติดตามได้ครับที่ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับและศาลปกครองของเราก็ยังมีช่อง YouTube ด้วยนะครับชื่อสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีชื่อเดียวกันเลยครับ
สำหรับวันนี้น้องขนมหวานและพี่ต้นตาลต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ